สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพามาชิมอาหารฟู้ดคอร์ทในอัมสเตอร์ดัมเขตตะวันตกเก่านะคะ ฟู้ดคอร์ทที่ว่านี้จะอยู่ในศูนย์วัฒนธรรมที่ชื่อว่า De Hallen นะคะ ซึ่งอยู่ติดกับตลาด Ten Kate เลยค่ะ ว่ากันว่าที่นี่กำลังเป็นที่นิยมของคนที่นี่นะคะ เราเข้าไปดูกันค่ะว่าที่นี่มีอาหารอะไรขายบ้างนะคะ เราอยู่ด้านหน้าของ De Hallen ค่ะ เรากำลังเดินเข้ามาด้านในนะคะ ตรงนี้เป็นบาร์อยู่ตรงกลางนะคะ อาหารที่ขายอยู่ด้านในจะเป็น High end street food นะคะ Canary Kitchen ไม่เปิดค่ะวันนี้ ว้าว บรรยากาศชิคมากค่ะ ติ่มซำติง ติ่มซำควันฉุยเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ราคาสินค้าก็แมทช์กับสถานที่ค่ะ ร้านนี้ขายไก่แน่นอน อูชิคมากค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ มีบาร์ด้วยนะคะ ไว้คอยบริการเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์สำหรับคนไหนที่ต้องการแอลกอฮอล์เพิ่มเติมในร่างกายค่ะ ดีมากค่ะ เป็นอาหารเม็กซิกันแน่นอน เนื้อชวาม่าค่ะ ด้านบนก็มีนะคะ หลายร้านไม่เปิดเลยค่ะ ร้านนี้ก็ปิดค่ะ ได้อีกแล้วเป็นร้านขายอาหารเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบาร์ค่ะ เวียดวิวเป็นร้านอาหารเวียดนามนะคะ Dutch Meatball Company ก็ไม่เปิดอีกเช่นกันค่ะ ว้าว วิน่าทานมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีด้านนี้ด้วยนะคะ มีร้านขายรถจักรยานด้วยค่ะ เป็นสถานีรถไฟเก่าแน่ๆเลยอ่ะ ร้านขายโยเกิร์ตค่ะ ผสมต่างๆนะคะ ให้ ร้านขายซูชิค่ะ เชียร์การ Indian Street Food เปิดหรือเปล่า ว้าท่านผู้ชมค่ะไม่เปิดค่ะ เพราะว่าวันนี้ตั้งใจจะมากินอาหารอินเดียค่ะ The Butcher ชื่อก็ตรงๆแล้วนะคะ ขายเนื้อขายสเต็กค่ะ อุ้ยหอมค่ะ ยืนอยู่ตรงนี้หอมมากๆเลย ท่านผู้ชมค่ะ ด้านในบรรยากาศดีมากนะคะ แต่ราคาก็ค่อนข้างแพงค่ะ สมกับชื่อที่เขาเรียกว่า High end street food จริงๆ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม ถ้าท่านสนใจจะมาชิมอาหาร High end street food ก็เชิญมาชิมที่นี่ได้เลยนะคะ ที่นี่จะเปิดตั้งแต่เวลาเที่ยงจนถึงสี่ทุ่มค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ